สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเรียนออนไลน์ ในยุคโควิด-19 ยังไงให้รอด ซึ่งการจัดการเวลาเรียนในการเรียนออนไลน์ ถ้าเราไม่จัดการเวลาเรียนให้เป็นในแบบแผน ก็อาจจะทำให้การเรียนออนไลน์ไม่มีประสิทธิภาพ และทำให้การเรียนออนไลน์ของเราแย่ลง
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงวิธีการเรียนออนไลน์ในช่วงโควิด ให้ได้ประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้น อันดับแรกคือ Time Management คือการบริหารเวลานะคะ ในช่วงโควิด-19 การเรียนออนไลน์ที่บ้านนั้น การบริหารจัดการเวลาจะเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากค่ะ
โดยการที่เราจะกำหนดชีวิตตัวเอง เราจะต้องตื่นนอนกี่โมง อาบน้ำกี่โมง กินข้าวกี่โมง แล้วก็เริ่มเรียนกี่โมง ถ้าเราไม่บริหารจัดการเวลา การที่เราอยู่บ้านทั้งวันอาจจะเป็นโอกาสทำให้เราเข้าไปดู Netflix หรือเข้าดูมือถือ จนทำให้เวลาล่วงเลย จนลืมไปว่าเรามีเรียนหรือมีงานที่ต้องทำส่งอาจารย์
นอกจากการแบ่งเวลาให้ดีแล้ว การพักผ่อนหย่อนใจ ก็มีส่วนสำคัญในการเรียนออนไลน์ เพราะทำให้เราไม่เครียดในการเรียนออนไลน์ เช่น เราสามารถดูหนัง ฟังเพลง พูดคุยกับคนในครอบครัว ทำให้เรานั้นรู้สึกผ่อนคลายได้มาก และไม่ทำให้เราเครียด และผมหวังว่าคลิปวิดีโอของพวกเราจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนออนไลน์นะครับ ขอบคุณครับ